ถ้าเป็นสุภาษิตไทยนะครับ เขาก็จะบอกว่า พวกนี้เนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่า พวก ลิ้นไม่มีกระดูก นะ หรือว่าเป็นพวก เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ นะ หรือว่าเป็นพวก ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะ หรือว่าเป็นสุภาษิตคำไทยว่า ถ่มน้ำลาย ลดฟ้า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้จะสรรหาคำไหนนะครับ นี่ถึงขั้นทาง อะไรอะสสทางฝั่งทางของพลังประชารัฐเนี่ย ทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาต้องออกมาเลยบอก ขอบคุณมากนะ ที่มา ชื่นชมที่ชื่นชอบผลงานของเราว่าอย่างนั้น ผลงาน EEC ของเรา นะถึงขั้นไปทำป้ายขึ้นหาเสียง นะ โอ้ยอยู่ในสภาเนี่ยด่ากันสารพัดแหละครับหาข้อดีหาด้อยค่าสารพัดแหละ บอกว่าเป็นโครงการที่ทำให้ลูกหลานเราต้องยากจนนะ เป็นโครงการที่ทำลายทรัพยากรต่างๆ เป็นโครงการที่เอื้อนายทุนผลประโยชน์มีแต่นายทุนว่าอย่างนั้น ลูกหลานเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยนะ แต่พอเวลาขึ้นหาเสียงปุ๊บ เคม EEC เรียบร้อย นี่เขาก็ยังขึ้นป้ายอยู่นะ เขายังไม่รู้สึกรู้สา แต่ถามว่าประชาชนเนี่ย แถวๆนั้นเนี่ย เขารู้เรื่องรู้ราวไหมครับเขาแอดมินว่าเขาคงไม่รู้เรื่องหรอกมั้ง เห็นใครขึ้นป้ายอะไรก็ว่าไปตามนั้นเลยปะหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปถามแม่ค้าแม่ค้าอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ เนี่ยแม่ค้าบางคนก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบ ติดตามข่าวสารเนี่ยเขาก็จะรู้ไง ว่า EEC เนี่ยอะไรคือผลงานของลุงตู่แต่ถ้าเป็นแบบว่าชาวบ้านขายของไปวันๆหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับ EEC คืออะไร นะ เขารู้แต่ว่าวันนี้กูจะไปหารับจ้างอะไรดีวันนี้กูจะขายได้กี่บาทวันนี้กูจะ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะ อยู่ๆก็มาเคลมอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้ย EEC คือจะเท่เหรอ EEC เหมือน ABC หรือเปล่า โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษหรือเปล่ามาเปิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับชาวบ้านนะชาวบ้านนึกออกไหม นะ ชาวบ้านที่แบบ ไม่ได้แบบ มีการศึกษา ที่ยังเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ป้าๆที่ยังแบบไม่มี Facebook ไม่มีอะไรใช้อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้เรื่องไง ก็อาจจะหลอกเขาได้ จนกนกบอกเอาป้ายลงเถอะอายเขา นะเอาลงเถอะ <laughs> นะครับ นะ แม่ นะต้องให้สุภาษิตคำไทยแหละครับ ว่าแต่เขาอีเหนาเอาเองฮะ นะ มีสุภาษิตคำไทยไหนอีกไหมฮะ แอดมินนึกไม่ออก หรือเป็นแบบว่า ลิ้นสองแฉกอะไรอย่างงี้ด้วยวะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ